คู่หนูไปไหน พี่โก้อยู่ไหน เรานัดกันไว้ตั้งแต่เที่ยงนะคะ ตอนนี้น่าจะบ่ายสองแล้วแหละฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะ แชร์ถึงพี่โก้เร็วยันเงานะคะ ตอนนี้นะคะพี่โก้ได้ทิ้งแอนเตอร์ไม่รู้อยู่ไหน เรานัดไว้แล้วอ่าวันนี้แอนเตอร์อยู่ที่เดิมเลยกับ Top สิบ Garage รถสวย รถคุณภาพดี ไม่มีชน ไม่มีน้ำท่วม การันตีโดย คิว เอ คิว ซี วันนี้นะแอนเตอร์นี่ข้างหลังเห็นไหม รถสีแดงๆคันนี้ นี่สวยๆแบบนี้ ฟอร์ด ranger มือเดียวเขาบอกมือเดียวเลย
ได้มือนึงอ่ะ
จับประตู
เอ้ย ใช้ไม่ได้
ใช่ขอบคุณขอบคุณที่พี่ส่งให้แอนเตอร์ด้วยนะคะ วันนี้เล่นคนเดียว ปกติจะมีคู่ขาไง เราจะมาพูดถึงคันนี้
อ่า
ต้องแอนเตอร์ไม่ค่อยรู้ข้อมูลสักเท่าไหร่ เราต้องเรียนเชิญบอสใหญ่ของ Top สิบ Garage แล้วอ่าสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ท็อปด้วย พี่ท็อปหนาวไหมคะช่วงนี้
ร้อนฮะร้อนมากเลยครับผม
ร้อน พี่ท็อปร้อนเหรอคะ แล้วพี่ท็อปก็ไม่บอก
ดีกว่าดีกว่าดีกว่า <laughs> ครับ
เอ้ย เออ อ่ะ วันนี้แอนเตอร์อยู่กับพี่ท็อป คันนี้เป็นรถ
ครับผม
ฟอร์ด ranger
เป็นปี สองพันสิบห้า รถมือเดียวสภาพตามที่เห็นเลยสวยปิ๊งปิ๊งเลย
มองภายนอกเนี่ยสวยสะดุดตา แอนเตอร์ขอดูห้องเครื่องก่อนได้ไหมคะพี่ท็อป
ได้ครับ ครับผม
อันนี้เป็นเครื่องอะไรเอ่ย
สองพันสอง เทอร์โบนะครับเกียร์หก
ค่ะ
speed นะครับเป็นเกียร์ออโต้
วิอันนี้ใหม่จริงใหม่ค่ะใหม่ค่ะ ถือถือว่าเอี่ยมมากแสดงว่าเจ้าของเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้รถเลย อันนี้เป็นรถมือเดียวด้วย
ใช่ครับ
นี่แอนเตอร์ต้องค่อยๆดูน็อตนิดนึง เออ
อ่าครับผมครับว่ามีนั่งบ่าไหมนะครับผมอ่านะฮะพวกคันหน้าพวกเนี้ยนะครับ
นี่นี่นี่มีเออมีไหม ค่ะ
ก็ต้องมีเนี่ยตัวปั๊มตัวเนี้ยถ้าไม่มีพวกนี้นี่อ่าโป๊มาหรืออะไรมาเนี่ย
แสดงว่ารถชนโดนโดนหน้ามาใช่ไหมพี่อ๋ออืม
ใช่ใช่ใช่ครับผมถ้าอย่างเงี้ยปกติเครื่องเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าโอเคมีหยดมีเยิ้มมีย้อยไหม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วคราวเนี้ยทริคอีกนิดนึง
ในการดู
เราอะไม่สามารถที่จะผ่ามาดูได้
อ่า
ดูน้ำ
น้ำที่มันเข้าไปวนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้น
ค่ะ อ่า
อืม
อันนี้คือ
ครับผม
ในการดูรถง่ายๆเบื้องต้น
ใช่ครับผม
ค่ะไปดูรอบรถมันอาจจะมีขีดข่วนนิดหน่อยอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาอ่าค่ะ
ครับผมครับ
อันนี้เป็นแม็กมาจากศูนย์เป็นขอบสิบเจ็ดเป็นยางแม็กซีดนี่ก็จะมาเหมือนออกมาจากศูนย์เลยส่วนใหญ่เนี่ยถ้ารถรุ่นนี้เขาต้องเป็นเป็นแม็กเดิมๆมาอย่างเงี้ยแหละเพราะมันหล่อแล้วไปดูภายในภายในค่ะพี่ท็อป
ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ อ่า
อันนี้ option ก็มีอะไรบ้างอุ้ยตัวนี้เบาะสวย
ครับ ครับผมครับผมครับ
เฮ้ยอันนี้เป็นเบาะกึ่งๆดูเหมือน sport sport นั่งน่าจะสบายสบาย
จอ Android
จอ Android
ใช่ครับ
ค่ะเฮ้ยข้างในดูใหม่
ก็จะ support กับสิ่งต่างๆที่เราจะต้องลิงก์อะนะฮะ
ใหม่มาก
กว้างขวางขออนุญาตนะคะ
ครับผม
เปิดนี้อุ้ยใหม่นะเอี่ยมนะดูค่อนข้างที่จะใหม่มากแทบจะไม่มีการใช้งานเลย ดูรอบรถตอนนี้เท่าที่น้องแอนดูเนี่ย
ครับผม
มันก็เอี่ยมมันก็ใหม่แหละเออ
ครับผมก็ถือว่าไม่ค่อยบรรทุกนะครับผม
เขา
อืม
ครับ
น้องแอนอ่ะอ่ะอันเนี้ยเราดูเหมือนไม่ค่อยบรรทุกแต่ก็มีรอยบ้าง
มีบ้างมีบ้าง
แต่ที่สำคัญเขาเขาบอกว่าต้องดูข้างใต้
งัดดูเลย
นี่งั้นดู
อืม
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องเป็นรอยบ้างในการที่แบบว่าเขาเรียกว่า
ใช่ครับเพราะว่าเสียดสีกัน
เสียดสีมันก็ต้องมีรอยบ้าง
ใช่ครับแต่คราวนี้เราดูรอนว่ามีบุบมียับมีอะไรไหมเพราะพวกนี้คืนลูกแต่ข้างล่างเนี่ยมันไม่คืน
ค่ะ แต่พี่ท็อปคะอันเนี้ยเก็บได้ไหมอ่ะเนี่ยมันจะมีรอยพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้ได้ได้หมดได้หมดได้หมด
อนาคตอ่ะแบบ
อาจจะขึ้นสนิม
มันจะเกิด อ่าอาจจะขึ้นทำอันนี้พี่ท็อปเก็บให้ไหม
ใช่แต่เนี้ย ผมจะให้ดูก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วพอตอนเก็บเนี่ยปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็จะ happy เพราะว่าเขาจะเห็น
เออเห็นแล้วเออเห็นก่อน
เห็นก่อนใช่ใช่ไอ้ที่เก็บเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะชน
ใช่อันนี้คือมันเป็นรอยที่ตรงนี้มันเสียดสีมันเลยทำให้เวลาที่คนเราบรรทุกเราบรรทุกของหนักเนี่ยเรายกบ้างถลายไปบ้างมันก็มันทำให้สีอ่ะมันถลอกอันนี้คือพี่ท็อปยังไม่ได้เก็บเพื่อจะให้ลูกค้ามาดูว่าเฮ้ยเนี่ยรถเดิมๆมันมาเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าคุณแบบว่ามีถ้าคุณรู้สึกว่าไม่โอเคกับมันอยากจะให้เก็บพี่ท็อปเก็บให้
นะครับอ่า ใช่ครับผม ใช่ครับ อ่ะฮะ ใช่ใช่ครับ เก็บให้ครับ
อันนี้เดี๋ยวดูแลให้
ดูแลให้ครับ
ค่ะโอ้โห
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยได้บรรทุกมันสักเท่าไหร่แต่ก็ช่วงแรกๆอาจจะต้องมีมั่งแหละของหนัก
ใช่ครับ แล้วก็รถกระบะสิ่งที่ต้องดูนิดนึงนะฮะก็คือแชสซี
เนาะ คัสซี
ใช่
สำคัญถ้าคัสซีคุณผุเนี่ย
ครับผม
คุณจะบรรทุกอะไรเนี่ยลำบากแหละ
ครับ
คัสซีเนี่ยแอนเตอร์ว่ามองลองจากหัวใจหลักคือเครื่องพี่เชษค่ะเชิญค่ะก้มค่ะก้มเข้าไปค่ะพี่เห็นหรือยังคะ
<laughs> อ่าน้องน้องแอนไม่ก้มเหรอครับอ่ากล้อง
เอา
เออ
แพนไปทาง
น่ะเห็นไหม
แอร์อะต้อง
นู้นหน่อยครับ
เห็นไหม
ก้ม
อ้าวคือแอนต้องเป็นคนตรวจดูให้ใช่ป่ะ
ใช่
น่ะเห็นไหมพี่สรุปแอนก็ต้องทำงานฝากถึงพี่โก้ด้วยนะคะเออปกติอุ้ยคัสซียังใหม่อยู่ค่ะอุ้ยข้างในเอี่ยม
คลิปเลย
เอี่ยมนะแอนไม่ได้มองแค่คัสซีนะนี่
เออ
ยางอะไหล่ยังอยู่เหมือนเดิม
เออ
อ่านี่ดูแทบจะไม่ได้ใช้ไม่เคยใช้
เออ
ดูนะคะยางอะไหล่ไม่เคยได้ใช้เลยพี่เขาใช้รถบ้างไหมเนี่ยอยากอยากจะโทรไปถามเจ้าของเดิมเขาเหลือเกินเขาใช้รถบ้างหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
ที่สำคัญอะไรก็แล้วแต่ราคา
ราคาอยู่ที่ห้าสองแปดครับผมครับ
ห้าสองแปดซึ่งส่วนใหญ่เขาชอบจะไปบรรทุกหรือว่าเอาไปแบบว่าใช้งานในไร่หรืออะไรอย่างนี้
ครับ ครับผมครับครับ
ค่ะ
แต่ไฟแนนซ์ได้เต็มไหมพี่
จัดไฟแนนซ์เต็มครับล้นล้นด้วยถ้าเครดิตดี
ล้น
อ๋อเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ให้คุณเลือกเครดิตดีฟรีดาว
ครับผม
เออหรือเลือกเป็นดอกเบี้ยแบบดอกเบี้ยต่ำของพี่ท็อปเนี่ยแอนแอนเตอร์ชอบดอกเบี้ยเนี่ยใกล้ๆกับป้ายแดงเลย
ครับ ครับ ครับผมครับ
สองจุดเก้าเก้า หรือเลือกเอาหรือคุณไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยก็ได้คุณจะอาจจะผ่อนดอกเบี้ย
ครับผม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานถึงหกเดือน
ครับผม ใช่ครับ
แล้วแต่คุณเลือกอันนี้
ใช่ครับ
แอนชอบลูกเล่นของที่นี่มากเลยท็อป สิบเนี่ยเขามีให้เลือกเยอะแยะมากมายดอกเบี้ยก็เลือกได้
ครับผมครับ ครับผมครับก็คราวนี้อยู่ขอขออนุญาตแทรกนิดนึงนะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่ยอดกู้ด้วย
แต่ที่สำคัญ ค่ะ ยอดกู้ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เครดิตลูกค้าด้วยแต่ยังไงทางเรา Top สิบ Garage ดันให้ลูกค้าสะดวกสบายที่สุดว่าตรงไหนที่เหมาะกับลูกค้าแต่ละท่าน
ค่ะ แนะนำ
ครับ
ดาวสักนิดหนึ่ง
ครับ
ขนาดป้ายแดงเขายังต้องดาวเลยในส่วนสไตล์ของท็อป สิบ เนี่ยในการที่จะเลือกคัดรถเข้าเต็นท์เนี่ยเราเลือกอยู่แล้วบอกแล้วถ้ารถจมน้ำมีชนมีอะไร
ครับ ครับผม ครับผม ครับผมไม่ว่าจะ
ราคาเดิม
ชนหนัก
ค่ะ
พลิกคว่ำ
ค่ะ
น้ำท่วม
ค่ะ
สวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่อง
อืม อืม ค่ะ
ตอกเลขตัดต่อตัวถังหรือตัดดามชัสซีนะครับถ้าคุณไป
ครบทั้งคันแล้วพี่
ใช่ครับผมครับ
พี่คะ ไม่มีอะไรให้น้องแอนติเลยค่ะ
<laughs> ครับ
และที่สำคัญตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยรถตอนนี้มันสวย
ครับ
แต่หัวใจอ่ะยังสวยเหมือนเดิมหรือเปล่าน้องแอนไม่ค่อยเชื่อ
ต้องไปลอง ครับผม
ต้องลอง
ครับผม
วันนี้นะคะน้องแอนอ่ะอยากให้พี่ท็อปนั่งไปกับน้องแอนด้วย
ได้ครับได้ครับยินดี
พี่ท็อปกล้านั่งไหม
แล้วใครขับ
ฮะแอนต้องขับไง เราอะจะต้องแอนสายดีเซล เราสายนี้เราถนัดสายนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะครับ
เออถ้าจะ burn ออกตัวก็เกรงใจพี่ๆเขา วันนี้เดี๋ยวแอนเตอร์จะขับแบบน่ารัก
<laughs> ครับ ครับ
ปกติจะเป็นพี่โก้ วันนี้แอนจะให้พี่ท็อปนั่งไปกับน้องแอน
ได้ครับยินดีครับ
พี่ท็อปคะ ถ้าน้องแอนจะติงอะไรพี่ท็อปรับได้ไหม
รับได้ครับ
ต้องรับได้ทุกกรณี
ครับผม
ไม่ต้องกลัวน้องแอนจะติงให้หมดทุกอย่างเหมือนแอนมาซื้อเองเลย
ครับผม
เชื่อว่าถ้าคุณมาดูคุณต้องรักรถเหมือนแอนเนี่ยแหละ เพราะแอนเป็นคนรักรถแอนก็ไม่ยอมให้เสียชื่อเนอะพี่ท็อปก็ไม่ยอมให้เสียชื่อ
เช่นกันครับ
เต็นท์ตัวเองเหมือนกัน
ครับผม
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเอ
ครับผม
อ ก่อนที่เราจะสตาร์ทรถหนึ่งเราต้องตั้งสติก่อนเออ
ดูหน้าพี่ท็อปดิผมถ่ายมาตั้งหลายเทปไม่เคยได้
ไม่เคยนั่งเลยนะคะอ่ะมาดูหน้าหน้าปัดเฮ้ยหน้าปัดเขาสวยนะ
สวย
เออเป็นไม้แบบสีฟ้าเฮ้ยสีสวยจอมันสามารถสัมผัสได้เอ้ยมีเน
นี่ไง
อ่าทัชสกรีนครับผมครับ
ด้วยอ๋อ เป็น touch screen นี่พี่ดูการจับเกียร์นี่ใช่ไหมนี่ speed นะอ่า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 
อ่า
<laughs> สนุกเลย
ไปค่ะไปค่ะสนุกของแอนเลยอ่ะ
ครับผม
ตอนนี้เริ่มจะเป็นนักแข่งเต็มตัวแล้วเริ่มคล่อง
นักแข่งเริ่มคล่องค่ะเริ่มคล่องเดี๋ยวช่วงนี้ต้องต้องฝึกขับไว้ค่ะขับรถคนอื่นนะคะไม่ขับรถตัวเองไง
ครับ
นิ่มแอร์เย็นไม่อยากรู้ไงกำลังหาข้อแบบว่าคือ
ข้อติ
ใช่แอนอยากติพี่ท็อปไง
ครับผมครับ
ไม่มีพวงมาลัย
แล้วก็นิดนึงฮะอันนี้ขอเสริมนะฮะอันนี้เป็นสไตล์ในการที่ว่าเลือกซื้อรถเข้านะครับผมก็จะดูที่พวงมาลัยด้วยหัวเกียร์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าคันเร่งนะครับหรือว่าแป้นเหยียบเบรกเนี่ยว่ามันมีการสึกเยอะไหมมันก็บ่งบอกถึงใช้มาเยอะ
การใช้งานการ
การใช้การใช้
ไหมนะ
ใช้งาน
งาน
ครับผมใช่ครับแล้วก็ถึงขนาดกับปีกเบาะอะไรเงี้ยผมก็ดูนะ
ค่ะ พี่ท็อปละเอียดมากเลย
ใช่กู
ครับ
แอน
ใส่ใจรายละเอียดนี่ไงหัวหัวโป๊กกับกู
แอนเตอร์ไม่เคยมอง แอนเตอร์ไม่เคยมองเลยว่าการการเหยียบคันเร่งหรือการเหยียบเบรกการใช้เยอะไหมแอนเตอร์ต้อง
อ่า
ครับ
ก้มลงไปมองเออจริงเหรอพี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อปละเอียดมาก
ครับผม
คือในการซื้อรถแต่ละครั้งไม่ใช่ว่าอยู่ๆเห็นรถสวยแล้วก็เข้ามา
ครับ
อืม
บางทีเขาอาจจะมี
ครับ
built-in มาหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยพี่ท็อปเนี่ยก็คือต้องต้องตรวจก่อนเลยเป็นลำดับแรก
ครับ
อืม
ใช่ครับ
นี่โหละเอียดอะ
เบรกบอกด้วยนะเนี่ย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 
เราก็ต้องลองดู
เอาเนี่ย
เฮ้ยเบรกเขานิ่มนะเห็นป่ะ
ครับผม
ไม่เป็นไรไม่ใช่เป็นไรเบรกเขาดีเบรกเขานิ่มเบรกเขาไม่ต้องไหล
<laughs> อ่า
เออ
อ่า
ครับ
นี่เบรกดีค่ะพี่ท็อป
เบรกดีครับแต่หัวเนี่ยจะไปโดนกระจกแล้วเนี่ย
น่ะพี่ระแวงอ่ะ
เออไม่ระแวงอ่ะเรื่อง
ส้มระแวงแดงหลอนเนี่ยพี่ใช่เลยอ่ะ
เออนี่โอเคเสียงเงียบเลยนะ
เงียบนะเงียบนะ
เงียบเงียบเงียบ
เออ
ถือว่าพี่ท็อปอ่ะเป็นคนเลือกรถแบบโอเคเลยนะแบบ
เฮ้ยเบรกดีจริงไอ้ไงพี่เบรกดีจริงเออเฮ้ยถ้าถ้าสมมติว่ามันเกิดในกรณีฉุกเฉินที่เราต้องเบรก
นี่ไง นี่ไง ดู เออ
พี่ท็อปคะเมื่อกี้น้องแอนถามไปค่ะ
ครับผม
ได้เลยพี่ใครพี่บ้านโอ้
พี่ท็อปโดนด้วย
เออ
เออ
ถ้าท่านผู้ชมได้ยินอาจจะได้เสียงดังป๊อกอะ
บล็อกอันนี้ของพี่หรือของพี่ท็อป
ของกูนี่แหละ
ของพี่ เบรกดีค่ะทุกอย่างเบรกไม่ลึกแต่เจอเบรกเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยแอนถือว่าเบรกสำคัญเครื่องสำคัญช่วงล่างสำคัญซึ่งเมื่อกี้แอนมองช่วงล่างแล้วพี่แอนขออีกรอบได้ป่ะแอนอยากลองปีนเป็กดูต้องการว่าดูว่าช่วงล่างเนี่ย
จะมีเสียงอะไรไหม
เออใช่มัน มันโยกเยกไหม
เงียบกริบ
นี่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 ปีนเป็กปีนเป็กขออนุญาตปีนเป็กนะคะ
เฮ้ย
เออ ไม่อ่ะไม่อ่ะเงียบอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่อ่ะ
มั่นใจอยู่เนาะ
มั่นใจอ่ะอันเนี้ย
ครับ
ถ้าคุณชอบคันนี้
อืม
แล้วสีถ้าคุณชอบสีแดงอันนี้สีสวย
ครับ
ภายในเอี่ยมข้างในค่อนข้างที่จะโอเคเลยพี่ท็อปคะราคาผ่อน
ครับ ครับผม
แปดสิบสี่งวดเอาแบบสบายๆเบาๆนะตอนนี้เลย เก้าพัน เก้าพันสองร้อย
ครับ
ทั้งจะอันนี้คือราคาเบาๆ เก้าพันสองร้อย
ครับ ครับ
ใช่เหรอ
แต่ใช่ คันนี้
อันอันนี้ดาววะ หรือจัดเต็ม
จัดเต็ม
ใช่ครับ อันนี้ในกรณีฟรีดาวน์
จัดเต็ม
โอ
ฟรีดาวเลย
ใช่ครับ
้
จัดเต็มเก้าพัน
ใช่ครับ
กว่าบาทไม่ถึงหมื่น
ครับ ครับ
อืม
และที่สำคัญซื้อรถคันนี้พี่ท็อปคะมีอะไรให้เขาบ้าง
จัดโอนภาษีพรบกองแซมน้ำมันนะครับ
ค่ะ
อะไรพวกนี้เราดูแลให้อยู่แล้วเออ
แล้วก็อบโอโซนด้วยตอนนี้ที่สำคัญ
ใช่ใช่ตอนนี้สำคัญมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอดีผมเข้ามานั่งเนาะก็ได้มีโอกาสเห็นฟิล์ม
ค่ะ
ไม่ผ่านเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้
ค่ะ ฟรีไม่ผ่าน
โอ้โห
อ่าช่วยกันติช่วยกันติ
เปลี่ยนเปลี่ยนฟิล์มใหม่ให้
แล้วก็ผมเชื่อว่าเนี่ยถ้าเทปนี้ได้ on air ไปเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นในช่วงปีใหม่แล้วแหละนะครับ
ค่ะ
อยากได้อะไร อยากให้เน้นอะไรนะครับ ก็ขอได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีมงาน Top สิบ Garage จัดให้ครับผม
แล้วที่สำคัญนะคะก่อนที่จะมาโทรมาก่อน
ครับ
อ่า
เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่แอนเตอร์มาเนี่ยมาถึงเต็นท์เนี่ยจะมีแบบว่าหนุ่มๆสาวๆคือเขามาดูรถกันตลอดเวลาโทรมาก่อนว่าคันนี้ยังอยู่ไหมเบอร์โทรค่ะพี่ท็อป
ครับ ครับผม ครับ ครับผมอ่าศูนย์แปดศูนย์สี่แปดศูนย์สี่ตองหนึ่ง
และที่
ครับผม
เดี๋ยวเราขึ้นให้ข้างล่าง
เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างล่างโทรมาก่อนเลยแล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าเฮ้ยโทรมาเลยว่าเดี๋ยวจะมีรถคันใหม่หรือจะมีคันไหนอีกเดี๋ยวแอนเตอร์จะพาไป
อ่า ครับผม ครับ ครับผม
เดี๋ยวรอบนี้เราจะเปลี่ยนผู้บริหาร นั่งบ้างเพราะว่าเมื่อกี้โดนไปแล้วหนึ่งดอกนะคะ <laughs> อ่ะเอาง่ายๆก่อนมาโทรมาก่อนเลยขอบคุณพี่ท็อปด้วยขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ
อุตส่าห์เสี่ยงภัยมานั่งกับน้าแมว